สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official นะคะมื้อนี้เจ้หมูมีข่าวข่าวด่วนมากๆเลยค่ะด่วนมากๆเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่อ่าบอสบิ๊กของโตเกียวมิวสิกนะคะบอสบิ๊กเพิ่นโพสต์นะคะเพิ่นโพสต์บอกว่าอ่า ไหนมีใครอยากฟังเพลงใหม่ของชีแกรมกับน้องอุ๋งอิ๋งบ้างมาสั่นว่าพี่น้องเพิ่นโพสต์เมื่อสักครู่นี้นะคะเจหมูเห็นปุ๊บก็จับขึ้นมาเลยพี่น้องจับขึ้นมาคุยมาเว้าเลยเนาะอ่า มีคอมเมนต์หลายพี่น้องโพสต์เมื่อกี้นาทีคอมเมนต์ของแฟนๆนะคะแฟนๆของโตเกียวมิวสิกแล้วก็แฟนๆของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาเนาะค่ะพี่น้องอ่าเพิ่น อ่าให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยพี่น้อง บางคนก็ว่ารอค่ะรอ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 นะคะบางคนก็ว่ารอ support รอติดตามค่ะรออ่าบางคนก็ว่าโอ้ยดีใจสินอนหลับบ่น้อเพิ่นว่าอ่าเจหมูไปไล่อ่านคอมเมนต์มาเนาะค่ะพี่น้อง มี เอ่อแฟนๆเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอกับอย่างคักเลยนะพี่น้องเด้อรวมถึงเจหมูนะคะเมื่อคืนเจหมูเขาไปเบิ่งเนาะแฟนคลับของสองวงนะคะอ่า แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกก็ให้การตอบรับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะแฟนคลับของสาวน้อยบ้านแพงเป็นอย่างดีแล้วพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็บอกว่าอ่าฝากลูกสาวแน่เด้อฝากลูกสาวแน่ฝากน้องอุ๋งอิ๋งแน่นะคะคุยกันในคอมเมนต์เมื่อคืนเจหมูก็ไปตอบนำเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นก็บอกว่าฝากอ่าน้องอุ๋งอิ๋งแน่เด้อแม่ฮักบางคนมันก็ไปเม่นไปหยังสิเนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็น่ารักน่ารักพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าเออโอเคบ่มีหยังน้องอุ๋งอิ๋งน่ารักดีว่าซั่นว่าเออน้องอุ๋งอิ๋งดูน่ารักเป็นธรรมชาตินะคะเมื่อคืนน้องชีแกรมเพิ่นก็ เอ่อย่านพี่อุ๋งอิ๋งตื่นเต้นเนาะค่ะเพิ่นก็แบบชวนพี่อุ๋งอิ๋งเว้าเนาะอ่าชวนพี่อุ๋งอิ๋งพูดคุยเพื่อบ่ให้พี่อุ๋งอิ๋งอ่าตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าเนาะเออน้องก็น่ารักนะคะเมื่อคืนแฟนคลับทั้งสองวงก็ โอ้ support กันดีพี่น้องเออคอมเมนต์พูดจาพูดคุยกันดีเนาะอ่าแล้วก็ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาสิเปิดวงนะคะอยู่บ้านแพงเนาะอ่าแฟนคลับ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็จะมานะคะแฟนคลับของโตเกียวมิวสิกอ่าแฟนคลับของโตเกียวบันเทิงศิลป์นะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาอ่าบางคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะมาเบิ่งอยู่หน้างานเลยบางคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะซื้อซื้อกลุ่มปิดซื้อหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะเห็นคุยกันเมื่อคืนเออเจหมูก็นำอ่านนำหยังเบิ่งเบิ่งไปพร้อมอ่านไปพร้อมนะพี่น้องเนาะอ่านคอมเมนต์เฮานั่นแหละพี่น้องแฟนคลับก็น่ารักค่ะเป็นกันเองเนาะของทั้งสองวงนะคะ อ่าเดี๋ยวเฮา มารอติดตามเบิ่งเด้อค่ะว่าบอสบิ๊กเพิ่นจะเฮ็ดเพลงคู่หรือเปล่าเพราะว่าเพิ่นโพสต์มาจั่งซั้นเออเจ้หมูเป็นแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเจ้หมูก็จะรอติดตามชมนะคะอ่าส่วนโตเกียวมิวสิคนั้นเจ้หมูก็เป็นแฟนคลับเช่นเดียวกันพี่น้องเออมาอุดรอ่าตอนมาอุดรเจ้หมูมีโอกาสได้ไปเบิ่งสดพร้อมของโตเกียวมิวสิคนะคะมีโอกาสได้ไปดูสดที่อ่าคลินิกนะคะอยู่ตลาดอยู่แถวตลาดโพธิ์ศรีนะคะตอนนั้นเพิ่นมาแสดงสดทั้งวงเจ้หมูก็มีโอกาสได้ไปเบิ่งก็น่ารักค่ะพี่น้องน่ารักค่ะน่ารักทุกท่านนะคะนักร้องแดนเซอร์เพิ่นก็เต็มที่เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้องฝากไว้ฝากไว้เด้อเฮารอติดตามอย่างเดียวเลยเพราะว่าเพิ่นโพสต์มาแบบนี้แล้วต้องมีแน่นอนนะคะพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้เจ้หมูขออนุญาตอ่าบ๊ายบายก่อนนะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวล่าข่าวด่วนอย่างมากนี่เจ้หมูจะมาอัปเดตให้ฟังอีกเทื่อนึงนะคะได้ฝากติดตามช่องเจ้หมูด้วยนะคะช่องเจ้หมู เจ โอ ทู Official นะคะฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย